เล่น โดดไปแล้วก็วางน้ำให้ได้ นะ นี่ โอ้นี่มันอะไร โดดลงไปเลย ปุ๊บ ปุ๊บ น่ารอด รอด รอดรอดไปรอดไป ก็ต้องทำใจหมูไก่มาพัดชาน รอด นี่ของทางใช่ไหม รับแชร์ลุง ขึ้นได้แล้วรอดแล้ว แล้วนัดเดียวรอด น่ะ เดี๋ยวท้าต่อไปช่องไหนดีเอื้อตายแน่ ตอนน้ำมาอันที่ผัดกะเพรา ที่น้องเต็มที จุ๊บ นะ รอดอีกแล้ว โอ้โคตรเทพ โคตรเทพโคตรเทพอีกครั้งหนึ่งอีกครั้ง เออเออเดี๋ยว ขึ้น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 ถึงแล้ว เดี๋ยวโชว์ skin ให้ดูก่อน ให้คน ให้คนขอดู skin ให้คนขอดู skin คือ T A Z A A เดี๋ยว ให้ดู skin ชิบ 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 ใหญ่ What the f ตัว นี่ไง ให้ดูด้านหน้านั้นแต่ว่า นี่ไงด้านหน้า อันนี้ด้านหลังโอ้จุกจุก ชิบ ฮึบ อ่ะเออ What ไม่ตายว่ายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย คันจังเลย มาดูสกินแล้ว
พิพากษาคณะลูกและทนายความในศาลของต่างประเทศ ซึ่งมีต้นแบบมาจากประเทศอังกฤษซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากแฟชั่นฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเจ็ด อีกทอดและปัจจุบันในศาล
อีอีอี เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งดูนะ อีกเดี๋ยวลงมา ไม่ตาย อี อี เอาสูงกว่านี้บุบบุบ บุบบุบ จึบจึบ จึบจึบ แค่นี้เออ จุบ ชุบ น่ารอด รอดแล้ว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  ชึบต่อไปต่อไปต่อไป ขึ้นข้างบนอีกครั้ง นี่นายลงไม่ตาย แต่นาลิน่า วางได้
ใส่ หน้ากาก โม่ว่าโม่ไล่แชมป์เห็นไหมพ่อบอกแล้ว
โอ้ยไม่เชื่อ
โม่ใครเป็นโม่
ลิลิเดีย
ไม่ใช่ลูก
นั่นมาลิเดีย อ่า สวยแล้ว ปุ๊บเอื้อแอคชั่น โอ้ย ตายแล้ว ตายตายตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทับเอโซ่นั่นคืออะไร ไปขึ้นไป รอบหนึ่งทำหลายหลายรอบแล้ว แล้วก็ขึ้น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  แล้วก็ จุบ เดี๋ยวมันเสียตกนะ ทำไงดีวะ ปุ๊บ เอื้ออีกแล้วเฟลเยอะจัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฟลเยอะจัง กดไม่ทัน ไปขึ้น โอ้ย อุ๊ยชุบชุบ ยังไงเหรอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เหลือหก จบ ฟักกินนิโรจุ๊บน่ะผ่านแล้ว โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขึ้นเรือนรั่ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม่รู้หรอ อืมปักได้แล้ว สวัสดีครับ การปิดจากกติกา นี่นะ อีสาปกา อีกที่ การวางแบบนี้ แล้วก็ ลงไปอย่างสบายเดือดินเดือน ดินดินดิน เดือนดิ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 น